โอ้กลางอาณาเขตอีกแล้ว โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสและก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ channel ของเพื่อนเรานะครับ CrimsonBear เล่าเรื่องผีกับหมีสีเลือด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นคลิปต่อจากกระสือยายสร้อยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดผมจะแปะไว้ข้างล่างนี้ครับเผื่อใครอยากดูแบบว่าทั้งเต็มๆทั้งที่ผม react อะไรแบบนี้ โอเค กระสือเดรัจฉานงั้นหรือ จะเป็นยังไงปะ
เฮ้ยโบระวัง
ความเดิมตอนที่แล้วอันนี้แหละ ถูกแล้ว
โอ้ย
อาจารย์คมใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ข้าเป็นหมอธรรม หรือก็คล้ายๆหมอผีนั่นแหละ
หมอผีก็หมอผีเถอะ
ชื่ออาจารย์คม
นี่อาจารย์คมกู
เฮ้ยทุกคนมีแสงบางอย่างกำลังมาทางนี้
ผมเห็นหน้าปกแล้ว
สิ่งที่จัมโบ้และตั้มได้เห็นมันอยู่เหนือเกินสามัญสำนึกของทั้งคู่จะเข้าใจ ภาพความสยดสยอง
ใช่ ผมเห็นหน้าปกแล้ว
กลิ่นเหม็นสาบชวนสะอิดสะเอียนทำให้ตั้มถึงกับอาเจียนออกมา
สัตว์เป็นกระสือได้ด้วยเหรอ เท่าที่ทำคลิปมาไม่เคยเจอเลยนะว่าสัตว์มันสามารถเป็นกระสือได้ หรือเปล่าวะ ไม่เคยเห็นเลยแฮะ จากตำนานของมาเลบ้านเรา ส่วนใหญ่ก็มีแค่ผู้หญิง ผู้ชายก็เป็นกระหัง เอาสัตว์มันเป็นกระสือได้ด้วยเหรอ CrimsonBear เล่าเรื่องผีกับหมีสีเลือด intro ที่เราคุ้นเคย เพราะฉะนั้น อพาร์ตเมนต์สีเลือดซีซั่น2แต่คลิปนี้มันปีที่แล้วแล้วนะ กระสือเดรัจฉาน โอ้โหถ้ากระสือร้องแบบนี้นะ
ทั้งสามคนตกใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้ากลิ่นเหม็นสาบกลิ่นเลือดลอยคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณ
อาจารย์คมซัดเลย
มันคือกระสือหมูอสุรกายที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
กระสือหมู
โคตรเหม็น เหม็นจะอ้วก
ไม่ใช่ว่าเองอ้วกไปแล้วอ้วกไปแล้วเหรอตะกี้
อะไรวะเนี่ย พี่คมครับ แบบนี้มันปกติไหมครับ
มันไม่ปกติแล้ว
พี่เคยเห็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ก็เคยได้ยินมาบ้าง ว่ามีกระสือที่เป็นสัตว์
อือหือ
ที่เกิดจากเดรัจฉานวิชาสายมนต์ดำ
อ๋อ
เพิ่งจะเคยเห็นจังๆก็ครั้งนี้นี่แหละ
อืม
สยองเป็นบ้า เหม็นอีกต่างหาก
ถ้าใครเคยดูร่างทรงนะครับ จะไม่แปลกใจเลยว่า อีเรื่องพวกนี้มันไม่แปลกนะครับ ในร่างทรงนี่แม่งแปลกกว่านี้อีก แต่ไม่ใช่กระสือนะ
ดูเหมือนพวกมัน ตั้งใจจะฆ่าเรานะครับพี่คม
อ๋อแน่อยู่แล้ว
ข้าพอจะเดาออกแล้วว่านอกจากยายสร้อยคงจะมีใครหรืออะไรบางอย่าง ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้
โอ้โหแม่งเปิดหน้าต่างได้ด้วย
ตอนนี้รอดูท่าทีของมัน
ไม่ทันแล้วลูกพี่
นะโม
<laughs> โอ้โห แม่งน่ากลัวกว่ากระสือยายสร้อยอีก ชัวร์ ทำไมอาจารย์ไม่ใช้ลูกซองครับ part ที่แล้วอาจารย์ยังเอาลูกซอง ซัดหน้ามันอยู่เลย
น่าจะมีอยู่ราว7 ตัว ถ้าสะสมได้ครบเราก็จะขอพรจากเทพมังกรได้ บ้าเอ้ยคิดอะไรกูเนี่ย
<laughs>
คงต้องไล่จัดการมันไปทีละตัวให้ครบระหว่างนั้นก็ต้องมองหาผู้ใช้อาคมที่ปล่อยมันออกมา พอดูจากขอบเขตแล้ว มันคงอาศัยอยู่ไม่ไกลจากนี่แน่ๆ
จาก part ที่แล้วไม่ใช่ว่าตายไปแล้วเหรอ
เอาไงดีครับพี่คม
หรือผมจำไม่ได้
ถ้ามันเข้ามาพร้อมกันพวกผมสู่ขิตแน่ๆ
เอาตะพด หน้าสาม
ใจเย็นๆมึง ตอนนี้ต้องมีสติให้มากๆเข้าไว้ตั้ม
โอเค กูเข้าใจแล้ว
พวกเองทำตามที่ข้าบอก ตอนนี้ถ้าเห็นตัวมันกำลังเข้ามา ให้รีบตะโกนบอกข้าทันที ข้าจะได้รีบไปจัดการมัน
ตะกี้ยังไม่ทันรู้ตัวเลยนะลูกพี่ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่ง
ทั้งสามคนค่อยๆหันหลังชนกันเพื่อจะได้มองเห็นได้รอบๆบริเวณบรรยากาศค่อยๆเย็นลงกลิ่นเหม็นสาบค่อยๆจางไปอาจารย์คมนำมีดหมอออกมาแล้วค่อยๆร่ายคาถา
เหลืออีกหก ทำไมไม่เอาลูกซองออกมาอาจารย์ มาละ อาจารย์ไล่คาถาอะไรสักอย่าง เรียบร้อยโดนกัดไปหนึ่ง เสียบ ทำไมมันกากจังวะ แต่อาจารย์กูก็ได้แผล โอเคเสียบ โอเคอาจารย์ได้แผลนะครับ
สวยแล้วแบบนี้พี่คมก็ติดเชื้อแล้วสิกลายเป็นกระสือ
เอา เดี๋ยวมันติดทางน้ำลาย
ไอ้เวน กระสือไม่ใช่ซอมบี้มึงดูหนังมากไปแล้วนะเนี่ย เสร็จไป3เหลืออีก4เหมือนจะมีตัวหนึ่ง ที่จิตเข้มแข็งกว่าตัวอื่นมาก เป็นจ่าฝูงละสินนะ
มันติดทางน้ำลายนะครับมันไม่ได้ติดทางแบบว่าโดนกัดเหมือนซอมบี้อะไรแบบนี้
อาจารย์คม ใช้ให้ทั้งคู่เอาไม้ไปปิดหน้าต่างที่พังเอาไว้
โอเคกัน barrier
แล้วให้ลากหัวหมูไปกองไว้กับกระสือยายสร้อย บรรยากาศตึงเครียดมากขึ้น
เพื่ออะไร
ทั้งสามคนเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด
เดี๋ยวลากหัวหมูไป
ตอนนี้ข้าใช้จิตมองดูทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
มันเหลือทั้งหมด4ตัว
เหลืออีกสี่
พวกเองสองคนไปรวมอยู่ที่มุมห้องตรงนั้นนะจะปลอดภัยกว่า ข้าว่าอีกไม่นานนี้พวกมันได้เข้ามาพบกันหมดแน่ๆ
โอเคภาคต่อกับซื้อยายสร้อยจริงๆด้วย
จัมโบ้และตั้มมองหน้ากันรู้ดีว่าคงช่วยอะไรอาจารย์คมไม่ได้มาก ตอนนี้ทำได้แค่ภาวนาให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปให้ได้
พระจันทร์สีน้ำเงิน มันให้ความรู้สึกเหมือนไปนั่งห้าง
เออ พี่คมครับ
ส่องสัตว์เลยแฮะแบบนี้
ที่พี่ถามผมก่อนหน้านี้ พี่รู้จักพ่อผมด้วยเหรอครับ
ผมอันนี้ผมจำไม่ได้ละ
รู้จักสิ ก็ถึงบอกเองอยู่นี่ไงว่ามันบังเอิญจริงๆ พ่อเองเนี่ยเป็นอาจารย์ของข้าเองแหละ
อ้าว
พูดเป็นเล่น ไปเจอกันได้ยังไงครับเนี่ย
เอาเริ่มงงแล้วทีนี้
ขนาดผมเอง ยังไม่เจอพ่อมาหลายปีแล้ว
คือไม่ได้ดูซีรีส์นี้นานนะครับ ไม่รู้ว่าอ้าว น่าจะแล้วล่ะ เดี๋ยว ผมยังไม่พูดเดี๋ยวจะว่าผมอ้าวไม่
ไว้รอดไปได้ ข้าจะเล่าให้เองฟังละกัน
โอเคผมอยากฟังอยู่อาจารย์
ตอนเนี้ย พวกมันกำลังมาแล้ว
อาจารย์แม่งมีเรดาร์เว้ย โอ้ <laughs> เฮ้ย
เวนเอ้ยกระท่อมกู ผ่อนยังไม่ทันหมดเลยนะเฮ้ย
ผ่อนด้วยเหรออาจารย์ โดนอีกหนึ่งดอก โดนอีกหนึ่งดอกอ่ะฮะ โอเค
พี่คม
เอาไงอาจารย์ ถ้าแม่งพังกระท่อมได้แบบนี้ตั้งแต่แรกเลยครับทำไมไม่ทำวะ
อาจารย์คม ไม่ได้ประมาทแม้แต่น้อย เพียงแต่การโจมตีหนนี้ เป็นรูปแบบที่มีการวางแผน
อือหือ
กระสือที่เกิดจากสัตว์เดรัจฉาน เป็นอสุรกายสัตว์ไม่น่าจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้คำตอบจึงมีแค่หนึ่งเดียว
เออมันมี
ผู้ปล่อยของส่งจิตเข้ามาสิงสู่กระสือหมูโดยตรงนั่นเอง
อ๋อเหรอ อ๋อ
มึงปล่อยพี่คมเดี๋ยวนี้นะเว้ย
เอาคมแฝกเข้าไป
ปล่อยสิวะไอ้แล้ว
หน้าสาม ไม่รอด
อะไรกัน ตีจนไม้หักมันยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ก็มันเป็นผี งั้นถ้าไอ เอาโอเคผมจะไม่ spoil ไม่ใช่ว่า spoil เพราะว่ารู้นะเดาผมเดา เงียบๆไว้ดีกว่าเงียบๆไว้
อาจารย์คมจ้องมองสบตากับกระสือหมูป่า
อือหือหมูป่า
ดวงตาที่แสนไร้ชีวิตนั้นดึงให้เขาดำดิ่งลงไปสู่ห้วงลึกแห่งเดรัจฉานวิชา อาจารย์ยิ้มออกมาและคิดว่ามันจะไม่จบลงแบบนี้
อือหือ
ชั่วอึดใจเดียวจัมโบ้ได้เข้ามาข้างหลังโดยที่กระสือหมูไม่ทันรู้ตัว
โอเค ได้วิชามาจากพ่อละสิ โอ้โหของงี้เลยเหรอ อ่ะ
พี่คม
ล่ำ
ขอบใจพวกเองมาก
มีหลายเรื่องที่อยากพูดแต่ นะ ซัว ไปหนึ่ง ทำไมไม่ใช่ลูกซองวะหรือว่าลูกกระสุนหมด พุ่งเข้ามา โอ้กลางอาณาเขตอีกแล้ว โอเค โอ้โห เป็นคาตานะไปแล้วเหรอ EI เหรอ เออ EI ขาด
เชี่ยสุดยอด
เท่จัดจัด
โอเค
เฮ้ยหลอดแล้วเว้ย
ขนาดเปิดแอร์เพิ่งเหงื่อผมยังออกอะ
ตอนนี้ของน่าจะย้อนกลับไปเล่นงานเจ้าของมันเองแล้วละ
แม่งมันมาก นั่นแหละ ที่ผมจะพูดนะครับ
เหตุการณ์ในคืนนี้ทำให้ตั้มและจัมโบ้ ตระหนักถึงสิ่งที่กำลังจะตามมา พวกเขาได้ก้าวข้ามสู่ช่วงเวลาความเป็นความตายในชีวิต
โอเค นั่นแหละที่ผมจะพูดก็คือถ้าอีหมูป่าตัวดำนี่ตายมันจะย้อนกลับเข้าไอคนที่เล่นของเนี่ยครับแต่ผม รอเขาเฉลยนี่แหละดีแล้ว
และมันได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาต่อจากนี้ไปตลอดกาล
ไอ้ท็อปไอ้บอยไอ้ฮานมาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีต่อ
ทำไมต้องกั้นหายใจด้วยวะ <sighs> นั่นไง
มึงเจอกูแน่ ไอ้คม
อ้าว ไม่ตายเหรอ มันน่าจะตายตั้งแต่กระสือยายสร้อยแล้วนะ โอเคโปรดติดตามตอนต่อไป จะว่าไงดี แปลกใหม่ไหมแปลกนะครับ ผมไม่เคยเห็นสัตว์ที่มาเป็นกระสือแบบนี้ โอ้ แล้วแบบนี้ ถ้าคนมีอาคมมนต์ดำนี่ก็คือ นี่กูจะสร้างกระสือได้หมดเลยใช่ปะกระสือหมากระสือแมวอะไรแบบนี้โอ้ คิดภาพแล้วกูสยอง ท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ ก็น่ากลัวดีนะ ถ้าคิดในแง่ของความเป็นจริงนะแต่ถ้า ดูแบบนี้นะครับคิดเป็นความบันเทิงความสนุกเนี่ยอย่าว่าผมนะพี่หมีคริมสัน มันก็ฮานะ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเย้ เป็นหวัดอีกซะละมั้งกูในเสียงแหบๆนี่